นั่งออกกำลังกายง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจวันนี้แม่ปุ๋ยเอาคลิปมาฝากทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนั่งออกกำลังกายก็สามารถ เผาผลาญได้เหมือนกันนะคะท่าแรกเลยค่ะท่านี้เป็นท่าที่แม่ปุ๋ยเล่นเป็นประจำนะคะท่าที่ทำให้เอวคอดแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อนะคะบริเวณด้านข้างเนี่ยกระชับรวมถึงลดเนื้อปลิ้นใต้รักแร้ได้ด้วยนะคะทุกคนท่านี้ก็เอนตัวไปข้างหลังค่ะแล้วก็บิดตัวไปมานะคะซ้ายสลับขวาค่ะใครที่อยากให้มันกระชับมากๆนะคะก็สามารถเล่นท่านี้นานๆได้เลยนะคะจำนวนครั้งก็แล้วแต่เราสะดวกค่ะส่วนท่านี้ก็เป็นท่าที่คิดขึ้นมาเองค่ะ <laughs> บางท่าที่ฉันก็คิดขึ้นมาเองท่านี้นะคะไปข้างหน้าโยกซ้ายสลับขวาค่ะเล่นตามได้เลยนะคะเพราะว่า ทำแล้วมันได้ผลค่ะได้ผลในเรื่องของหุ่นแบบแม่ปุ๋ยนี่เองนะคะบางทีเนี่ยเราก็แบบ ไม่ต้องไปตึงกับมันมากว่าท่านี้เนี่ยฉันต้องทำกี่ครั้งกี่ครั้งเอาที่เรามีความสุขกับมันนะคะส่วนท่านี้ค่ะเอาสะโพกนะคะเป็นจุดหมุนค่ะแล้วก็เอาฝ่ามือทั้งสองเนี่ยเท้าไปด้านหลังนะคะโยกตัวแบบนี้เลยท่านี้ก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะดิฉันก็ทำแค่ท่าละ5ครั้งเท่านั้นก็พอเพราะว่าดิฉันก็เหนื่อยเหมือนกันโอเคหลังจากนั้นนะคะก็มายืดขานิดนึงค่ะเอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะพยายามกดหัวเข่าทั้งสองข้างลงแนบกับพื้นนะคะถ้ากดได้ก็คือเก่งมากถ้ากดไม่ได้ไม่เป็นไรเลย <laughs> เราเป็นพวกเริ่มต้นตายแล้วดิฉันพากย์เสียงดิฉันก็กลืนน้ำลายไปด้วยฉันหิวอะไรเนี่ย <laughs> ท่าต่อไปท่านี้ค่ะท่านี้ดูเป็นท่าง่ายๆนะทุกคนแต่ว่าอยากจะบอกว่าคนที่มีปัญหาไหล่หลังตึงแบบแม่ปุ๋ยเนี่ยมันก็ เจ็บเหมือนกันนะแล้วก็ท่านี้นะคะโยกเอามือประสานกันค่ะแล้วก็ดึงแขนลงยืดค่ะยืดตรง เขาเรียกอะไรนะ ตรงรักแร้น่ะดิฉันก็เรียกไม่ถูก <laughs> ฉันก็เรียกไม่ถูกค่ะท่าต่อไปค่ะท่านี้ เอ้าอะไรฉันทำท่าเดียวเหรอฉันทำครั้งเดียว <laughs> ฉันก็งงตัวเองฉันก็งงตัวเองเหมือนกัน นั่งพักนิดนึงยิ้มสวยต่อไปท่านี้ค่ะท่านี้นะคะก็เป็นท่าที่กระชับหน้าอกเนี่ยสังเกตดูเวลาที่แม่ปุ๋ยเอามือมาประกบกันศอกก็ต้องชิดกันด้วยนะคะจังหวะที่ศอกชิดกันเนี่ยหน้าอกเราจะยกขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะ ทำท่าต่อไปท่าต่อไปก็ชูแขนขึ้นดึงแขนลงด้านข้างค่ะชูแขนขึ้นดึงศอกลงด้านข้างนะคะจำนวนครั้งก็แค่5ครั้งก็พอทำมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเหนื่อยไงก็เลยทำแค่นี้ก็พอ <laughs> ท่าต่อไปค่ะเหยียดแขนไปข้างหน้าดึงแขนดึงศอกมาข้างหลังนะคะทำตามนี้พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย คลิปนี้นะคะ ความยาวประมาณสัก3 นาทีนะคะอ่ะต่อไปค่ะท่านี้คือเป็นท่าที่บริหารสะบักไหล่หลังนะคะ โดยที่เรากำลังนั่งออกกำลังกายนั่นเองนะคะขี้เกียจยืนประมาณนั้นออกกำลังกายสไตล์คนขี้เกียจจบแล้ว ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันแชร์แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้แม่ปุ๋ยทำคลิปไหน พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย